คนที่เสียชีวิตคือชาวบ้าน คนที่บาดเจ็บคือชาวบ้าน
ข้อตกลงล่มแล้วหรือเปล่า ถูกเบรกแล้วไหม สงครามจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เปราะบางมากข้อตกลงนี้พร้อมที่จะเกิดการละเมิดได้เสมอ ขณะเดียวกันพอเซ็นสัญญาหยุดยิงปั๊บเนี่ยประชาชนชาวเลบานอนทางภาคใต้ก็อพยพจะกลับถิ่นฐานก็ปรากฏว่าถูกโจมตีจากอิสราเอลอีก เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่มันไม่ดีแล้วล่ะแล้วมันก็จะเริ่มมีการยิงกันโต้ตอบเพราะงั้นแนวโน้มที่จะรบกันเนี่ยมันมีสูง เพราะทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจแต่ไงก็ตามเรื่องที่เจรจาตรงนั้นมันยุติได้เลยเพราะว่ามีมหาอำนาจอย่างอเมริกาและฝรั่งเศสเข้าไปกดดัน ว่าถ้าไม่ยุติเซ็นสัญญาเนี่ยก็จะเข้าแทรกแซง ซึ่งสุดท้ายก็คงจะล้มเหลว
ตะวันออกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนสัญญาณจะดีขึ้น เพราะมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างฮิสบอลเลาะห์และเลบานอน แต่ว่ารายงานเมื่อ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการยิงมีการตอบโต้กันอีกแล้ว แม้ว่าจะอยู่ในช่วงระหว่างการบังคับมาตรการหยุดยิงก็ตามนะคะ อาจารย์มองสถานการณ์ตอนนี้ในจุดฮิสบอลเลาะห์แล้วก็ พื้นที่ของอิสราเอลยังไง ฝ่าข้อตกลงหยุดยิงแล้วนี่ถือว่าข้อตกลงล่มแล้วหรือเปล่า ถูกเบรกแล้วไหม สงครามจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือผมมองแต่แรกแล้วว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างฮิซบุลลอฮ์กับอิสราเอลซึ่งถ้าจะพูดก็คือตกลงระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลเนี่ย มันเป็นข้อตกลงที่เปราะบางนะครับที่เปราะบางมากพร้อมที่จะเกิดการละเมิดได้เสมอ แล้วอิสราเอลก็ตั้งเงื่อนไขว่าจะถอนทหารออกมาเนี่ยตั้งใช้เวลาตั้ง3 เดือนเนาะ ยังไม่ได้ถอนทันทีนะถึงแม้จะหยุดยิงซึ่งทางฮิซบุลลอฮ์ก็จะใช้แนวทางแบบเดียวกัน ขณะเดียวกันพอเซ็นสัญญาหยุดยิงปั๊บเนี่ยประชาชนชาวเลบานอนทางภาคใต้ก็อพยพจะกลับถิ่นฐานก็ปรากฏว่าถูกโจมตีจากอิสราเอลอีกใช่ไหมซึ่ง ก็ไม่รู้อิสราเอลจะอ้างอย่างไรอาจจะอ้างว่าเป็นกองกำลังของฮิซบุลลอฮ์หรืออะไรก็ได้แต่ว่าปรากฏว่าที่คนที่เสียชีวิตคือชาวบ้านคนที่บาดเจ็บคือชาวบ้าน เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่มันไม่ดีแล้วล่ะแล้วมันก็จะเริ่มมีการยิงกันโต้ตอบซึ่งสุดท้ายก็คงจะล้มเหลว เพราะว่าการแก้ปัญหาตะวันออกกลางเนี่ยจุดศูนย์กลางมันอยู่ที่ปาเลสไตน์จุดศูนย์กลางมันอยู่ที่เรื่องกาซา ถ้าตรงนั้นเนี่ย สามารถจะยุติได้สามารถจะสร้างความสงบได้เนี่ย ฮูตีเอย กองกำลังของ เลบานอนคือฮิซบุลลอฮ์เอยเนี่ยก็จะหยุดโจมตีอันนั้นมันเบื้องต้น อันที่สองนี่ถ้าสามารถแก้ปัญหา ความขัดแย้งในปาเลสไตน์คือสามารถจัดตั้ง two state solution ตามมติสหประชาชาติได้เหตุการณ์มันก็สงบเอง แต่เนื่องจากอิสราเอลเนี่ยไม่ยอมเพราะว่าอิสราเอลต้องการดินแดนนั้นในการตั้งประเทศ เรียกว่า Greater Israel ขึ้น ซึ่งเหตุการณ์มันก็หาความสงบยาก และตอนนี้พอ เซ็นสัญญาสงบศึกกับเลบานอนแล้วเนี่ยปรากฏอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกา แล้วก็กองกำลังไอซิสแล้วก็กองกำลังกบฏในซีเรียก็ลุกฮือขึ้นบุก ยึดเมืองอเลปโปอย่างเงี้ยแล้วก็เมืองอิดลิบ นะครับซึ่งก็ อาจจะอ้างว่าเป็นการตัดการส่งกำลังบำรุงไป ให้ฮิซบุลลอฮ์ก็ได้แต่ว่าโดยรวมก็ทำให้เกิดความไม่มั่นคงขึ้นในพื้นที่นั้นแล้วก็จนกระทั่งรัสเซียต้องเข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลเลบานอนนะไอ้รัฐบาลซีเรียทำการโจมตีฝ่ายกบฏ ฝ่ายกบฏนะครับยิงยึดอเลปโปไปได้แล้วยึดอิดลิบได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ทางรัฐบาลก็เริ่มตีโต้ ก็คืบคลานเข้ามา ในส่วนนี้นี่ก็มีการให้การสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายอ่ะคือทางอิหร่านก็มาให้การสนับสนุนซีเรียแล้วเวลานี้ ในแง่ moral support เนี่ยจอร์แดนก็ให้การสนับสนุนรัฐบาลซีเรียและ ทางตุรกีนี่ยังไม่ชัดเจนว่าดำเนินการอย่างไรบ้าง แต่ก็บอกว่าเข้าไปมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องการรบพุ่งในครั้งนี้ด้วย ซึ่งมันก็เริ่มส่อเค้าว่าจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในตะวันออกกลางอีก แม้ว่าทรัมป์จะขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้นอกจากนั้นอาจจะทำให้รุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างที่ใน รัสเซียยูเครนเนี่ย หลายคนก็เชื่อว่าโอ้ทรัมป์นี่ซี้กับปูตินใช่ไหมคงจะสงบศึกได้เร็วแต่ปรากฏว่าเบื้องหลังการดำเนินการแล้วเนี่ยทรัมป์จะเสนอเงื่อนไขที่ ปูตินรับไม่ได้อะแต่ว่าจะบีบปูติน ว่าถ้าไม่รับก็จะส่งอาวุธเต็มที่เลยให้กับยูเครน นะครับแล้วก็จะ sanction รัสเซียมากขึ้นซึ่งอันนี้ปูตินก็ต้องคิดหนักว่าจะเดินหมากอย่างไรเพราะงั้น แม้แต่ใน ยูเครนเอง กับสงครามยูเครนนี่ก็ไม่แน่ว่าจะได้สงบศึกได้หรือไม่ในยุคของทรัมป์ครับ
คือถ้าตกลงแล้วฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าถ้าเหมือนกับข้อตกลงหยุดยิงถูกละเมิดแล้วนะคะ ฉากทัศน์ต่อไปจะเป็นอย่างไรเขาจะกลับมาสู้รบกันหรือเปล่าหรือมันจะมีความพยายามอย่างอเมริกาอย่างยุโรปเนี่ยทำให้การหยุดยิง บรรลุผลแล้วก็ได้ผลจริงๆ
คือ ที่ผ่านมาเนี่ยมันอย่างที่บอกมันเปราะบางมากข้อตกลงนี้เพราะงั้นแนวโน้มที่จะรบกันเนี่ยมันมีสูงเพราะทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจ คือทางอิสราเอลเองเนี่ยก็ไม่สามารถ จะไปแสดงกับประชาชนทางอิสราเอลได้ว่าสามารถปราบ ฮิสบุลลอฮ์ได้ราบคาบ แล้วก็ให้ความมั่นใจได้ว่าคนอิสราเอลจะกลับมาอยู่ทางภาคเหนือได้อย่าง ปลอดภัย นะครับส่วนทางด้านฮิสบุลลอฮ์ก็คงมองว่าตราบใดที่อิสราเอลยังไม่หยุดคุกคามปาเลสไตน์โดยเฉพาะในกาซาไม่ยอมปลดปล่อยกาซาออกมาเนี่ย ฮิสบุลลอฮ์เองก็ยังถือว่าเป็นภารกิจที่ต้องป้องกันและโดยเฉพาะอีกเรื่องหนึ่งที่ฮิสบุลลอฮ์ถือเป็นหลักสำคัญนั่นก็คือเรื่องของนครเยรูซาเล็ม ซึ่งอิสราเอลยึดครองทั้งหมดแล้วทั้งที่สหประชาชาติบอกว่าฝั่งตะวันออกให้เป็นของปาเลสไตน์ ไอ้สิ่งสำคัญที่มันอาจจะเกิดเรื่องต่อก็คือเรื่องที่มัสยิด อัลลักซอนะครับและโดมออฟร็อก ซึ่งอิสราเอลยึดครองอยู่เนี่ยถ้าอิสราเอล ทำการรื้อถอนโดยอ้างว่าจะบูรณะ หรือสร้างวิหาร ของโซโลมอนขึ้นมาเนี่ย มันเกิดเรื่องแน่นอนเลยมันจะเกิดปั่นป่วนครั้งใหญ่ขึ้นอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังสะสางกันไม่จบ แต่ไงก็ตามเรื่องที่เจรจาตรงนั้นมันยุติได้เลยเพราะว่ามีมหาอำนาจอย่างอเมริกาและฝรั่งเศสเข้าไปกดดัน ว่าถ้าไม่ยุติเป็นสัญญาเนี่ยก็จะ เข้าแทรกแซง จึงทำให้สองฝ่ายตกลงแต่ว่าพอตกลงแล้ว มันก็ยังไม่ลงตัวอย่างที่ว่านะครับเพราะงั้นผมว่าก็คงจะต้องรบกันต่อไปไม่ช้าก็เร็วอะครับ
มุมจากอิหร่านล่ะคะเป็นผู้สนับสนุนหลักของฮิสบอลเลาะห์ในช่วงที่บรรลุข้อตกลงในการเจรจาก็มีบทวิเคราะห์บอกว่าอิหร่านก็คงจะต้องเห็นด้วยมิฉะนั้นไม่น่าจะสามารถคุยกันได้แล้วก็ตกลงกันได้สำเร็จค่ะอาจารย์มองมุมจากอิหร่านยังไงเขาต้องการให้ ศึกสงบหรือต้องการให้รบต่อ
คืออิหร่านเองเนี่ยก็ต้องการให้สงครามตรงนั้นสงบ นะครับมันสงบได้รวมทั้งเรื่องเงื่อนไขของกาซานะอิหร่านก็อยากสงบเพราะอะไรอิหร่านก็ต้องการสงวนกำลังทั้งอาวุธทั้งกำลังทางเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ นะครับโดยทั่วไปและขณะเดียวกันอิหร่านเองก็ยังวิตกกังวลอยู่เรื่อยเพราะว่าเนทันยาฮูพยายามจะลากอเมริกาเข้ามาเป็นคู่กรณีกับอิหร่านโดยเอาเรื่องอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาเป็นตัวอ้าง
ค่ะ
ซึ่งถ้าสหรัฐโดยทรัมป์ ใช้มาตรการโจมตีอิหร่านมันก็จะทำให้อิหร่านเนี่ยเสียหายเยอะ แต่ว่าสงครามมันก็จะร้อนแรงขึ้นเพราะรัสเซียเองก็หนุนหลังอิหร่านอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่จะตามมาเพราะงั้นตอนนี้ยังไม่รู้ท่าทีของทรัมป์ชัดเจนนัก แต่ว่า ในเรื่องของสิ่งที่ทรัมป์เคยทำในอดีตคือทรัมป์นี่เป็นคน ยกเลิกสัญญาที่จะให้อิหร่านพัฒนานิวเคลียร์ในทางสันติสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ตอนนี้ทีมงานของทรัมป์ทั้งหลายก็สายเหี่ยวทั้งนั้น แล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ดีกับอิหร่าน ตรงนี้มันก็ล่อแหลมอยู่ แล้วก็อิหร่านเองก็ระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะงั้นอิหร่านเองก็อยากสนับสนุนให้มีการหยุดยิงอันนี้อิหร่านก็คงตั้งใจอย่างนั้น แต่ว่า ถ้ามันจะแตกอะไรแตกไปสัญญานี้มันล้มเหลวเนี่ย มันก็ไม่ใช่จากฝีมือของอิหร่านละมันก็จะเกิดจากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายครับ
แต่คือถ้าดูจากทีมงานทรัมป์เองแล้วก็นโยบายของทรัมป์ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แม้ว่าเขาจะขึ้นมารับตำแหน่งแล้วแม้เขาจะประกาศนะคะว่ายุคเขาเนี่ย no war ไม่มีสงครามนะคะมันก็
อืม
อาจจะไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ถูกไหมคะว่าโลกจะสงบลงคุณทรัมป์มาแล้วสงครามจะยุติทั้งตะวันออกกลางทั้งรัสเซียยูเครนแล้วก็จุดอื่นๆของโลก
ผมคิดว่ามันคือมันเป็นการจะเรียกอะไรหาเสียงก็ได้เนาะ แต่ว่าเขาจะใช้วิธีการอื่นๆเนี่ยเข้ามาบีบประเทศต่างๆนะครับคือใช้กองทัพแบ็กจะไม่ออกหน้า เช่นขู่พวกสมาชิกบริกว่าจะขึ้นภาษีเลยถ้าคุณไปเลิกใช้ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ไปขู่รัสเซียเลยว่าถ้าคุณไม่ยอมมาเจรจา สงบศึกในยูเครนตามเงื่อนไขที่สหรัฐเสนอเนี่ยนะครับ เขาก็จะให้ความช่วยเหลือยูเครนอย่างเต็มที่แล้วก็จะ sanction รัสเซียมากขึ้นนี่ยกตัวอย่างหรือในกรณีที่มีการเจรจาระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับ อิสราเอลเนี่ยสหรัฐก็ขู่ทางอิสราเอลว่าถ้าไม่ยอมเจรจาไม่ยอมสงบศึกตัวเองก็จะตัดความช่วยเหลือ และขณะเดียวกัน ก็ขู่ฮิสบุลลอฮ์ว่าไม่งั้นตัวเองจะเข้าแทรกแซงอันนี้ก็เป็น แท็กติกที่ทรัมป์จะนำมาใช้เยอะในการบีบคั้นอย่างเนี้ย ซึ่งก็น่ากลัวว่า มันไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเป็นที่ยอมรับกันได้ทุกฝ่ายครับ
เห็นภาพชัดเจนมากนะคะสงครามนี่อาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่และกองกำลังการรบแม้ว่าไม่ใช่ทัพหน้าแต่มันก็คือทัพหลังที่แบ็คอยู่เรื่องของผลประโยชน์ของอเมริกาอยู่ดีนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สมชายมากๆนะคะที่มาให้มุมมองกับเราทั้งเรื่องของเหตุการณ์ว้าแดงในเมืองไทยนะคะแล้วก็เรื่องของสงครามในพื้นที่ตะวันออกกลางและภูมิรัฐศาสตร์โลกด้วยนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ